สวัสดีครับวันนี้ครับกลับมาอยู่กับผมครับแอดมินลุงเบิร์กแล้วก็ทีเด็ด99 เช่นเคยครับก่อนอื่นครับเราจะมา สรุปผลบอลเมื่อวานกันก่อนนะครับ เมื่อวานครับก็เซาแธมป์ตันนะครับกินนะครับจบไปด้วยสกอร์1-1ครับแล้วก็ยาวไปถึงจุดโทษนะครับอาร์เซนอลครับต่อ1ครับก็เกือบจะไม่รอดแล้วนะครับผมเห็นตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ยแม่งลงมาเหลือ 0.25 ครับนึกว่าจะโดนซะแล้วแต่ก็กินนะครับส่วนโตริโน่ครับยกครับเพราะว่าเมื่อวานแพ้ไปเพียงแค่1-0เท่านั้นเองแล้วก็เบียร์ริวครับอันนี้หนักเลยครับโดนนำไป3รอบครับแล้วจบด้วยสกอร์3-3ครับแล้วก็เสียเต็มนะครับโอเคครับแต่ว่าวันนี้ครับบอลเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับโอเคครับก่อนอื่นครับก็มาโฆษณากันนิดนึงนะครับ สำหรับใครครับที่อยากสนับสนุนผมนะครับแล้วอยากจะช่วยเหลือผมครับก็ไม่ยากนะครับจริงๆผมอยากให้มาเล่นอยู่ในเว็บเดียวกันนะครับแล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วยครับทั้งผมแล้วก็อีกหลายๆคนครับก็อยากให้ อยู่นะครับในที่ที่เดียวกันครับแล้วก็ จริงๆเว็บนี้ผมก็เล่นมานานครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อนข้างมั่นใจครับกับการันตีครับในเรื่องของเงินครับที่ คนที่เล่นเยอะนะผมค่อนข้างการันตีครับ เพราะว่าเนี่ยอย่างผมเนี่ยเล่นนะครับผมจะให้อยู่2ที่นะครับคือที่อีกที่ที่หนึ่งครับที่เขาเชิญผมเข้าไปให้บอลด้วยนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งที่เป็นกลุ่มของผมเองนะครับซึ่งกลุ่มของผมเองเนี่ยจริงๆคนก็ยังไม่เยอะนะครับ ก็เนี่ยใครสนใจครับอยากเข้ากลุ่มครับก็สามารถทักกันมาได้ครับเมื่อวานเนี่ยถ้าเกิดเป็นบอลข้างนอกนะครับ ที่ไม่ได้ให้ใน YouTube อะเนาะก็มีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับก็กินนะครับคู่นี้จบ 2-0 ครับคู่นอร์เวย์ครับคู่นี้ก็เสมอ 1-1 นะครับให้ไปตอนโดนนำครับก็เสมอ 1-1 ก็กินครับคู่ออสเตรเลียคู่นี้ไม่ทันครับพอกดปุ๊บแม่งยกเลิกพอดีครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยควีนปาร์คครับคู่นี้ก็กินครับ แล้วก็ให้นอร์ทซิโดเนียครับคู่นี้เสมอ 2-2 นะครับจบเกมครับ 4-2 ครับคู่นี้ก็กินครับคู่ออสเตรเลียครับคู่นี้ก็ยกครับเอ้ยเสียครับคู่นี้เสียครับออสเตรเลียชนะเพียงแค่3-2เท่านั้นครับแล้วก็ อาคาราคูรุคูกูนะครับคู่นี้ก็กินนะครับเพราะชนะไป2-0นะครับโอเคเมื่อวานให้ตอน 1-0 นะครับก็เนี่ยทั้ง2บินเนี่ยทั้ง2กลุ่มนะครับผมจะให้บิน เดียวกันครับแค่ว่าส่งต่อกันไปนะครับก็ใครที่สนใจครับอยากเข้ากลุ่มก็อยากสนับสนุนผมก็ สามารถเข้ากลุ่มกันมาได้นะครับก็ เล่นเว็บเดียวกันครับไปด้วยกันครับไปได้ไกลครับ โอเคครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับในเว็บนี้ครับยังมีเกี่ยวกับเรื่องของ Affiliate นะครับถ้าเกิดมีเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนเล่นเนี่ยคุณจะได้เลยนะครับจากยอดของ Turnover นะครับยอด Turnover แปลว่าถ้าเกิดเพื่อนคุณเล่นบวกนะครับ คุณก็ได้นะครับเล่นเสียคุณก็ได้ครับแต่ว่าเล่นบวกครับเล่นบวกเล่นเสียเล่นบวกเล่นเสียถ้าเกิดเพื่อนเล่นบวกทุกวันมันเป็นเรื่องที่ดีกว่าครับเพราะยอด Turnover จะขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็รายได้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งยอด Turnover เนี่ยมันทำให้เรามีรายได้เยอะขึ้นมากเลยนะครับหากใครสนใจครับก็สามารถเข้ามาได้ครับถามแนะนำได้ครับที่หน้าเพจครับก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับโอเค วันนี้ครับเรามาดูกันที่คู่แรกกันก่อนเลยครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเปสตันครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าลิเวอร์พูลกับเปสตันเนี่ยการเจอกันเนี่ยแน่นอนครับมันเป็นลิเวอร์พูลที่ดูดีกว่าอยู่แล้วครับซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเกิดให้บอกตามตรงเลยนะครับแน่นอนครับว่าลิเวอร์พูลจะต้องพักตัวจริงอยู่แล้วครับ อันนี้เป็นเรื่องที่การันตีครับชัวร์ 100% ครับว่าลิเวอร์พูลยังไงแม่งก็เก็บตัวแน่นอนครับมันไม่เอาลงเจอเปสตันแน่นอนครับเพราะนี่คือบอลคาราบาวครับแค่นั้นเองซึ่งถ้าเกิดถามนะครับในเรื่องของเปสตันกับลิเวอร์พูลเนี่ยผมมองครับว่ายังไงเจเกนคอปเนี่ยมันคือโค้ชระดับโลกครับการที่จะเอาเด็กหรือจะเอาอะไรลงเนี่ยสุดท้ายครับมันก็ยังเป็นทีมที่ดูดีกว่าเปสตันครับที่อยู่ระดับแชมเปี้ยนชิพอยู่ดีครับถ้าเกิดให้พูดตามตรงเลยซึ่งถ้าเกิดจำได้นะครับในปีที่แล้วครับ ลิเวอร์พูลครับในชุดเด็กนะครับลิเวอร์พูลเจเกนคอปเนี่ยบอกเลยครับว่าชุดเนี้ยผมให้พวกคุณเล่นเลยถ้าเกิดพวกคุณเล่นครับไปถึงรอบไหนก็ตามครับผมจะไม่เปลี่ยนตัวจริงครับผมจะให้พวกคุณเล่นยันจบครับทัวร์นาเมนต์ครับ นั่นเลยครับแล้วก็เข้ารอบไปได้ลึกมากเลยนะครับผมใช้คำว่าลึกมากๆเลยสำหรับลิเวอร์พูลครับ วันนี้ครับส่วนตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูราคาหน่อยว่าวันนี้ต่อเท่าไหร่ครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ จริงๆคู่นี้เนี่ยถ้าเอาจริงโอ้โหเฮียต่อโคตรแพงเลยว่ะ ต่อแพงจริงครับแต่ว่าถ้าส่วนตัวนะครับถ้าเกิดวันนี้นะครับให้วิเคราะห์ถึงการลงเล่นนะครับก็อาจจะมีหลายคนครับอย่างที่บอกครับสำรองของลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่ในที่นี้อาจจะ เอ็นไปทางที่ดีเลยนะครับใช้คำว่าดีเลยเป็นนักเตะสำรองที่เรียกได้ว่าดีเลยทีเดียวอย่างกองหน้าครับก็อาจจะแน่นอนครับน่าจะเป็นทางด้านของดีวอล์กโอลิกีนะครับดีวอล์กโอลิกีบ้าง เป็นทางด้านของ ออกเล็กแชมเบอร์เลนครับที่ไม่ค่อยได้โอกาสลงนะครับก็ยังมีอีกหลายคนครับซิมิการ์ดครับแน่นอนครับตัวนี้ครับ แบ็กซ้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าไอ้นี่เลยนะครับไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าทางด้านของ โรเบอร์สันเลยนะครับแล้วก็มีหลายตัวครับยังมีอีกหลายตัวครับที่ยังไม่ได้ลงเล่นครับแต่วันนี้อาจจะมีผสมเด็กๆลงไปด้วยครับแต่เคอร์ติสโจนน่าจะได้ลงครับ ก็อาจจะมีสำรองลงค่อนข้างเยอะครับแต่ส่วนตัวครับจริงๆผมมองว่า1ลูกอะลิเวอร์พูลน่าจะมีอยู่แล้วครับสำหรับการเจอกับเปสตันนะครับ แล้วก็วันนี้ครับ โอ้โหแต่ว่าเนาะ ด้วยอัตราต่อรองเนี่ยผมมองว่าเกมรุกเกมรับของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ค่อนข้างดีด้วยครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะมองถึง clean sheet ไปเลยเพราะฉะนั้นคู่นี้สูงผมอาจจะไม่เล่นนะครับอาจจะเป็นทางด้านต่อของลิเวอร์พูลอย่างเดียวครับ ก็ คู่แรกครับถ้าเกิดให้ครับก็ขอให้ไปทางด้านของลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลแบบตรงๆเลยครับตรงๆไม่ต้องโต๊ดครับขอเป็นลิเวอร์พูลอย่างเดียวเลยโอเคครับผ่านไปครับไปกันต่อที่คู่ที่2ครับ สำหรับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกับเวสต์แฮมครับ อย่างที่ดู head to head กันเลยนะครับการเจอเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าปีนี้เนี่ยเวสต์แฮมเนี่ยทำผลงานมาโคตรจะดีเลยครับ ดีมากๆครับดีแบบสัสๆครับดีแบบโอ้โหโคตรจะดีครับ ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าถ้าเกิดนับจากสถิตินะครับ head to head การเจอกันเนี่ยต้องบอกเลยว่าเวสต์แฮมเจอกับแมนซิตี้ก็แย่นะครับไม่สู้แทบไม่ได้เลยครับใช้คำว่าเจอทีไรก็แย่ครับแต่ก็เหมือนเดิมครับ วันนี้ครับถึงแม้ว่าจะเป็นบอลคาราบาวครับแมนซิตี้ก็อาจจะจัดชุดเด็กลงนะครับ ชุดเด็กลงในที่นี้ครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเวสต์แฮมเนี่ยมันจะจัดชุดใหญ่มากแค่ไหนครับกับการเจอกับเวสต์แฮมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้เนี่ยก็บอกได้ค่อนข้างลำบากครับ แต่ว่าส่วนตัวครับ ผมมองครับว่าสำรองของแมนซิตี้เนี่ยจริงๆถ้าเกิดคนที่ยังไม่ได้ลงเนี่ย ยังมีอีกเยอะนะครับที่ต้องบอกว่าประสิทธิภาพของฝีเท้าเนี่ย ใช้คำว่าระดับโลกเลยนะครับระดับโลกเลยครับเพราะว่าไอตัวสำรองที่มันไม่ได้ลงเนี่ย มีโคตรเยอะครับเดี๋ยวจะชี้หน้าให้ดูครับว่าแต่ละตัวนี่มันมีใครบ้างครับ เอาจริงนะครับที่ตอนนี้ที่แมนซิตี้นะครับยังไม่ได้ลงนะครับ นี่ครับเฟอร์รันตอเรสครับไม่ค่อยได้ลงครับ ไม่ค่อยได้ลงเลยอันเนี้ยไม่ค่อยได้ลงครับ เฟอร์นันดิโญ่ครับไม่ค่อยได้ลงครับ เบนาโต้ช่วงหลังอาจจะได้ลงบ่อยนะครับริยานมาเรสครับแน่นอนครับว่าอาจจะได้ลงครับ แล้วก็มีจอห์นสโตนครับที่เป็นเซนเตอร์นะครับแล้วก็เนี่ยครับเซนเตอร์เนี่ยตอนนี้มันมีอยู่4คนครับซึ่งมันสับไปสับมาครับเบนจามินเมนดี้ครับก็ไม่ค่อยได้ลงครับทำให้วันนี้อาจจะได้ลงนะครับ วันนี้เนี่ยแล้วก็ตัวรุกเนี่ยอาจจะมีแซมพวกเด็กไปบ้างครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็คิดว่าตัวหลักๆเนี่ยอาจจะได้ลงครับได้ลงใน เรียกว่าได้ลงสู้เลยดีกว่าแล้วผมก็คิดว่าถ้าเวสต์แฮมนะครับจัดตัวไม่ได้เต็มพอนะครับผมเชื่อว่าการเจอกับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่โคตรลำบากครับนี่ครับดูสถิติ head to head เดวิดมอยเจอกับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับเสมอเพียงแค่2ครับและเป๊ปกวาร์ดิโอล่าชนะไปถึง7ครับเพราะฉะนั้นครับสถิติการชนะของแมนซิตี้เนี่ยแล้วก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าแมนซิตี้เนี่ยถ้วยคาราบาวครับอ่ะแม่งเข้ารอบลึกตลอดครับลึกแบบลึกเป็นเหวเลยครับลึกเกือบชิงครับ เกือบทุกครั้งครับเพราะฉะนั้นครับราคา1ลูกครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอันนี้ผมมองว่าโคตรน่าสนใจครับน่าสนใจมากๆครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอีก1ตัวนะครับ โอเคครับ แล้วก็จริงๆครับจริงๆมีเบนฟอร์ดเนาะ โอ้โหจะดูสเปอร์ สเปอร์เอาอีกแล้วครับทำไมสเปอร์ต่อแค่นี้อีกแล้วครับเนี่ยสเปอร์นี่มันอะไรของมันครับเนี่ย ส่วนตัวครับจริงๆผมมองว่าวันนี้เนี่ยสเปอร์ถึงแม้ว่าจะเป็นบอลถ้วยเล็กนะแต่จริงๆเขาควรจะต้องเอาได้แล้วนะ <laughs> เพราะว่านัดที่แล้วเขาก็เพิ่งโดนเวสต์แฮมมาครับทำให้วันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าสเปอร์น่าจะต้องเอาได้แล้วนะ แต่ว่าด้วยราคาต่อรองครับทำไมมันต่อน้อยจังล่ะ ไอ้บ้าเอ้ย คือเบอร์ลี่เนี่ยถ้าเกิดบอกฟอร์มในลีกครับฟอร์มในลีกเบอร์ลี่โคตรจะกากเลยครับกากแบบกากไม่เอาใครเลยครับกากแบบกากจริงๆจังๆเลยครับ ทำไมครับมันมาต่อแค่นี้เองหรอ เพราะอันใดครับเพราะอะไร ถ้าเกิดราคาต่อรองนะครับจริงๆเนี่ยผมอยากแทบจะให้ลองเบอร์ลี่ไปเลยแบบไม่ต้องพูดคุยกันเลยครับ แต่ว่าคู่นี้ผมขอผ่านแล้วกันนะครับโอเค คู่ของเบนฟอร์ดเนี่ยจริงๆก็ถามว่าต่อน้อยนะถ้าเปิดมาราคาเสมอเนี่ยผมให้ไปสโต๊กนะครับ โอเคงั้นไปที่ลีกอื่นกันต่อดีกว่าครับ วันนี้ครับมีบอลที่เอาจริงเอาจังครับอย่างบอลลีกครับอย่าง อิตาลีซีรีเอครับที่ลงแข่งเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว โอเคครับ มาดูกันที่คู่แรกครับยูเวนตุสครับ ยูเวนตุสกับซาซูโอโรครับการเจอกันในบ้านของยูเวนตุสเนี่ยต้องบอกเลยว่ายูเวนตุสชนะได้ค่อนข้างบ่อยครับบ่อยมากๆครับแล้วต้องบอกเลยว่าฟอร์มช่วงหลังของยูเวนตุสเนี่ย ต้องบอกว่านางฟ้าประทานพรโดยแท้จริงครับเพราะว่า มันแทบเกือบจะไม่ชนะใครสักคนนะครับแต่ว่ามันก็ชนะเขามาได้ทั้งหมดครับ พูดตามตรงเลยครับเจอโรม่าครับเล่นไม่ดีครับชนะ 1-0 เจอเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเล่นไม่ดีครับชนะ 1-0 เจอโตริโน่ครับเล่นก็ไม่ดีชนะ 1-0 เจอเชลซีครับโดนบุกทั้งเกมชนะ 1-0 เจอซามโดเรียครับชนะ 3-2 เจอสเปเซียชนะ 3-2 What the fuck คือชนะมาอย่างละลูกตลอดเลยชนะมาอย่างละลูกตลอดเลยซึ่งปีนี้ครับซาซูโอโลครับบอกเลยครับว่าฟอร์มซาซูโอโลโคตรกากเลยกากแบบกากจะจัดครับเจอโรม่าครับจริงๆก็มันก็แพ้ไม่ขาดเลยนะถ้าถามถึงความจริงครับมันคือแพ้ไม่ขาดเท่าไหร่ครับสำหรับทางด้านของซาซูโอโลครับแต่ต้องบอกครับด้วยบุญบารมีของยูเว่ครับไม่รู้ว่าทำบุญวัดไหนมาครับแต่ว่าดวงมันดีเหลือเกินครับในช่วงหลังๆนะ ในช่วงหลังๆครับแล้ววันนี้เนี่ยเอาจริงครับ ต่อโคตรแพงเลย ไม่รู้ทำไมครับต่อแพงชิบหายต่อ 1.5 ครับ 1.5 นี่มันหมายถึงว่ามึงต้องยิงซาซูโอโล2ลูกนะครับ ถึงจะได้กินครับ และยูเว่ครับมันยิงแบบเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่ามันยิงแบบฉลับฉลับครับยิงแบบเฉียวๆครับ 1-0 1-0 1-0 1-0 1-0 3-2 3-2 ครับ 1-0 ครับ นัดล่าสุดที่มันกินเลทนี่ครับเมาโม่เลยครับหรือไม่ก็กระชับมิตรเลย เนี่ยต่อแพงโคตรแพงเลยครับแพงแบบ แพงบะไลไส้เลยครับสำหรับยูเวนตุสครับ ไม่รู้เพราะอะไรครับแต่จริงๆนะครับถ้าเกิดนับจากเกมในบ้านนะครับยูเวนตุสก็เคยต่อซัมโดเรียแพงอย่างนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่กินครับแต่ว่ามันก็ชนะนะ เพราะฉะนั้นครับผมว่าวันนี้ครับยูเว่ครับน่าจะมีอะไรสักอย่างครับ นางฟ้าประทานพรน่าจะมีอะไรให้มันสักนิดนึงครับราคามันถึงต่อขึ้นมาแพงขนาดนี้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ผมขอให้หักหัวเสือไปทีมดวงดีอย่างยูเวนตุสครับที่ตอนนี้ฟอร์มกำลังมาเลย ให้กดต่อที่1ลูกนะครับ ราคา1.25ยังเสี่ยงนะครับราคา 1.5 ยังเสี่ยงครับแต่1ลูกครับผมเชื่อว่ารอดแน่รอดแน่แน่ครับรอดแน่แน่รอดแน่นอนครับผมคิดว่าไม่เสียแน่นอนครับสำหรับยูเว่ครับ1ลูกครับไปที่ยูเว่ครับ โอเคครับ มากันต่อครับ อูดิเนเซ่กับเวโรนาครับ ผมขอเล็งมาที่คู่นี้ดีกว่า อูดิเนเซ่นะครับผมต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นทีมที่ฟอร์มดีมากครับในช่วงหลังครับ ฟอร์มดีแบบฟอร์มดีจริงๆครับสำหรับอูดิเนเซ่ถึงแม้ว่าปีนี้นะครับฟอร์มของพี่แกเนี่ยจะหลุดเหวไปหน่อยครับมีหลุด ตัดกระชับมิตรออกไปครับนัดดีครับตอนนี้เนี่ยอูดิเนเซ่ชนะเพียงแค่2นัดครับคือชนะ AC เวนิสครับกับ ชนะสเปเซียครับ นอกนั้นครับอูดิเนเซ่ยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอกับยูเวนตุสครับ แพ้นาโปลีครับแพ้โรม่าครับแพ้ฟิออร์ครับเสมอซัมโดเรียครับเสมอโบโลญญาครับแล้วก็นัดล่าสุดครับเสมอกับอตาลันตาครับจริงๆผมต้องบอกเลยนะว่าอูดิเนเซ่เนี่ยผม ดันทะลึ่งไปดูมันบ่อยเฉยเลยครับไม่รู้ทำไมครับ อยู่ดีๆก็ดันไปดูมันค่อนข้างบ่อยมากๆเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันแล้วก็เวโรนาครับอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นทีมที่เซอร์ไพรส์ในหลายๆทีมมาค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าสถิติจริงๆโดยรวมของเวโรนาก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวครับคู่นี้เนี่ยมองว่าเวโรนาเนี่ยนอกบ้านเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยครับกับจริงๆเนี่ยอูดิเนเซ่นะครับถ้าเกิดพูดตามตรงเลยเล่นดีทุกเกมครับดีทุกเกมดีทุกเกมเลยจริงๆแต่ไม่รู้ทำไมชนะไม่ได้ครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมคิดว่าการเจอกับเวโรนานะครับ มันเวโรนาเนี่ยเป็นทีมที่เกมรับค่อนข้างรั่วนะครับทำให้วันนี้เนี่ยผมมองว่าอูดิเนเซ่เนี่ยเกมในบ้านเนี่ยอาจจะสามารถชนะทางด้านของเวโรนาไปได้นะครับอาจจะชนะเฉือนๆครับถึงชนะขาดไปเลยแต่ผมคิดว่าน่าจะชนะได้ครับสำหรับทางด้านของอูดิเนเซ่นะครับ โอเคครับไปกันต่อครับ ที่เอซีมิลานครับกับเอมโปรีครับ อินเตอร์ครับอินเตอร์โอเคอภัยขออภัยครับ เอมโปรีครับ มาดูฟอร์มกันครับฟอร์มเอมโปรีเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างดีครับนัดที่แล้วเจอซาตาลีน่าครับชนะไป 4-1 ครับโดนอาตาลันต้าครับกดแบบเละเทะเลยครับ4-1ครับแล้วก็แพ้โรม่า 2-0 ครับเอาง่ายๆคือเอมโปรีเจอทีมใหญ่ครับโดนเละตลอดเลยครับไม่รู้เพราะอะไรครับ คือเอาจริงๆเนี่ยฟอร์มโดยรวมเนี่ยเอมโปลีเล่นค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าพอเจอทีมใหญ่ <coughs> เหมือนเปิดสู้ครับเปิดแลกเข้าไปหน่อยครับทำให้ตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะจบด้วยความเละเทะครับ แล้วก็ประจำเลยครับเอาง่ายๆเนี่ยปีนี้เนี่ย <coughs> ชนะยูเว่ได้ทีมเดียวครับชนะยูเว่ได้ทีมเดียวนอกนั้นโดนลาซิโอครับโดนทางด้านของโรม่านะครับโดนอตาลันต้าครับแบบขาดกระจุยครับฉีกกระดาษดังแควกครับคู่นี้ เพราะฉะนั้นครับวันนี้เนี่ย <coughs> จริงๆเนี่ยอยากให้รอราคานะ รอราคาสักหนึ่งลูกครับผมเชื่อว่าอินเตอร์มิลานน่าจะชนะได้ครับแต่ผมอยากได้ราคาสักหนึ่งลูกนะครับ เพราะฉะนั้นครับคู่นี้เนี่ยถ้าให้เลือกนะครับผมอยากให้เลือกราคาสักหนึ่งลูกนะครับรอให้มันไหลลงมาก่อนครับแล้วก็กดสักหนึ่งลูกผมคิดว่าน่าจะชนะได้ไม่ยากครับ โอเคครับไปกันต่อที่อีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่ระหว่างโรม่านะครับ โรม่าครับตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยอาการค่อนข้างแย่นิดๆหน่อยๆครับ แย่มากๆครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพูดตรงๆเลยครับว่าโรม่าเนี่ยจริงๆฟอร์มดีมาตลอดครับชนะมาได้อย่างต่อเนื่องครับมี มีแพ้เวโรนานะครับนัดหนึ่งครับแล้วก็ไปเจอโรมดาร์บี้ครับทำให้ฟอร์มเนี่ยตุ๊ปะตุ๊เป๋มาหน่อยนึง แล้วก็หลังจากนั้นครับมาแพ้ยูเวนตุสครับส่วนเกมโบโดกิมครับอันนี้ส่งสำรองลงครับตัวไม่ได้เต็มขนาดนั้นครับโดนโบโดกิมถล่มไปมูรินโญ่ก็ออกมาสารภาพนะครับว่าเป็นความผิดของเขาเองในการจัดตัวนะครับถ้าจะโทษใครก็โทษเขาครับส่วนการเจอกับทางด้านของอานาโปลีนะครับก็ยันเสมอมาได้ครับที่0-0ครับ วันนี้ครับเหมือนกับฟ้าเป็นใจครับได้กลับมาเจอกับทีมที่ค่อนข้างเบาลงมาหน่อยครับ กับกายารี่นะครับ ขอดูตัวของกายารี่หน่อยผมคุ้นๆเหมือนมันมีทีมหนึ่งโบโลญญาหรือกายารี่นี่แหละแต่ตัวมันดีมากๆเลยครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นโบโลญญาแล้วอ๋อ ก็ทีมนี้แหละทีมนี้ตัวก็ดีดีในระดับหนึ่งครับ ไอ้เจ้าเปโดนี่ผมค่อนข้างจำชื่อได้อยู่ เทียโก้โกดินครับเราคุ้นหน้ากันดีครับเกต้าเบสครับ อันนี้ก็ทำงานได้ค่อนข้างดีครับมาร์ตินเคเซเลสวันนี้จะไม่ได้ลงครับโอ้ถ้าเกิดมาร์ตินเคเซเลสแล้วก็เควินสตุนมันอาจจะไม่ได้ลงนะครับเพราะฉะนั้นสภาพทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับถ้าเกิดพูดแล้วเนี่ยกายารี่เนี่ยสภาพไม่สมบูรณ์นะครับส่วนโรม่าเนี่ยสภาพสมบูรณ์กว่านะครับถ้าเกิดขาดคริสมอลลิงกับทางด้านของสปินาโซล่านะครับซึ่งสปินาโซล่าเนี่ยไปตั้งแต่ยูโรแล้วเนาะป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยโอเค ส่วนตัวครับผมมองว่าวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดนับจากตัวนะครับโรม่าเนี่ยโคตรจะฟูเลยครับ แล้วก็ผ่านเขาเรียกว่าเกมอันฮารือโหดมาแล้วนะครับสำหรับทางด้านของ AS โรม่านะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ถือว่า <coughs> อาจจะมีแววเลยครับมีแววอย่างสูงเลยมากๆเลยครับที่โรม่าครับจะสามารถ ไปชนะ ทางด้านของกายารี่ได้ครับเพราะถ้าเกิดนับฟอร์มก่อนหน้านั้นนะครับโรม่าเนี่ยฟอร์มโคตรดีเลยครับดีแบบดีจัดเลยครับผมคิดว่าอาจจะลุ้นแชมป์ได้เลยนะครับสำหรับโรม่าครับเนี่ยครับคือชนะมาเรื่อยๆเลยครับมีหลุดไปแพ้เวโรนานัดหนึ่งครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยโดนพวกดาร์บี้แมตช์มาตลอดเลยเพราะฉะนั้นครับวันนี้เนี่ยผมคิดว่าโรม่าครับ เป็นตัวที่โคตรน่าสนใจครับ คือมูรินโญ่เนี่ย <coughs> ทำทีมจากอิตาลีครับได้ค่อนข้างเขี้ยวครับแล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับผมเชื่อว่าทางวันนี้ครับโรม่าครับวันนี้น่าจะสามารถชนะได้ครับเพราะฉะนั้นครับผมอยากให้ไปที่โรม่าแบบเต็มประดาใจเลยครับวันนี้ โอเคผ่านกันไปครับที่อิตาลีซีรีส์เอครับไปกันต่อครับที่บาร์เซโลนาครับผม บาร์เซโลนานะครับ <coughs> ถ้าเกิดให้พูดกันตามตรงเลยครับตอนนี้เนี่ยฟอร์มเนี่ยเริ่มกลับขึ้นมาดีแล้วนะดีเลยครับ ผมใช้คำว่าฟอร์มเนี่ยขึ้นมาดีในระดับหนึ่งครับ วันนี้ครับต้องมาเจอกับราโยบาเยกาโนครับราโยบาเยกาโนครับ เกมนอกบ้านครับไม่เอาอะไรเลยครับแต่เกมในบ้านโคตรจะโหดครับเกมในบ้านเนี่ยคือ4นัดหลังสุดนะครับเจอเกตาเฟ่ครับเจอกานาดาครับเจอคาดิสแล้วก็เจอเอลเช่นะครับ พวกแกสามารถชนะได้ทั้งหมดครับเป็นการชนะ 2-1 ครับ 3-1 3-0 4-0 ครับชนะทั้งหมดเลยครับฟอร์มดีมากๆครับถ้าเปรียบเทียบกับเกมนอกบ้านที่แพ้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ฟอร์มโคตรจะดีเลยครับกานาดาเอ้ยไม่ใช่ราโยบาเยกาโนนะครับ ส่วนทางด้านบาร์เซโลนาครับฟอร์มสวนทางกับทางด้านราโยบาเยกาโนอย่างชัดเจนครับเกมนอกบ้านครับไม่เอาอะไรเลยก็คือเสมอ 1-2 แพ้อีก2ครับ ไม่ชนะใครเลยครับทางด้านของบาร์เซโลนาครับต้องบอกว่าโชคดีครับในช่วงต้นฤดูกาลบาร์เซโลนาได้เล่นในบ้านนะครับแพ้กระทั่งคาดิสครับ แพ้เสมอเบียริวครับแล้วก็แพ้เบนฟิก้าแพ้แอตมาดริดครับแต่ถ้าเกิดให้พูดตามจริงนะครับบาร์เซโลนาก็ถือว่าโชคร้ายครับเพราะใน2นัดครับก่อนหน้านี้ที่อาจจะเจอทีมเล็กหน่อยครับแต่ว่าก็ ดันโดนใบแดงนะครับทำให้พวกแกเนี่ยไม่สามารถชนะใครได้เลยซึ่งวันนี้ครับมาด้วยราคาที่ต่อแบบน้อยจัดๆเลยครับน้อยแบบน้อยสัสๆเลย แต่ว่าด้วยส่วนตัวครับวันนี้เนี่ยตัวของบาร์เซโลนาเนี่ยผมมองว่า รูปเกมของบาร์เซโลนาเนี่ยเริ่มกลับขึ้นมาดูดีอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ในเรื่องของเกมลุกนะครับ ในเรื่องของเกมลุกบาร์เซโลนาเนี่ยกลับมาดูดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งเลยดูดีมากๆครับหลังจากอัสซูฟาติครับกลับมาเล่นครับโอ้แต่ว่าโอ้โหผมรู้แหละ ราโยครับมันมีรามาเดลฟันเก่าครับ กองหน้าที่เคยยิ่งใหญ่ในศึกลาลิก้าสเปนครับ โอ้ my god เนี่ยครับแต่เรื่องของเรื่องคือการกลับมาของกุนอาเกโร่นะครับ คือเนี่ยแหละครับคือที่บาร์ซ่าต้องการครับเนี่ยคือกองหน้าเป้าแบบแท้จริงครับ อาเกโร่มันกลับมาแล้วครับแล้วก็ฟิลิเป้คูตินโญ่ก็อยู่ครับแล้วก็จริงๆอัสซูฟาติเนี่ยก็เล่นได้ค่อนข้างดีนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่มีเปรดี้นะครับแต่ว่า เอาจริงครับผมว่าตอนนี้เนี่ย บาร์เซโลนาเนี่ยเริ่มเข้าที่แล้วนะ เข้าที่เข้าทางเลยครับแล้วผมคิดว่าวันนี้ครับบาร์เซโลนาครับถึงแม้ว่าจะออกไปเยือนก็ตามนะครับ แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าครับบาร์เซโลนาครับ จริงๆอาจจะยังเฉือนชนะได้นะครับกับการเจอราโยบาเยกาโนครับถึงแม้ว่าถึงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นอะไรที่เสี่ยงครับแต่ว่าราโยบาเยกาโนครับคือเกมในบ้านเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีจริงนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ได้เจอของแข็งเท่าที่ควรครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องมาเจอกับบาร์เซโลนานะครับซึ่ง จริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้มองว่าโรนัลด์คูมันมัน ทำดีอะไรหรอกนะแต่ว่าด้วยส่วนตัวครับผมว่าประสบการณ์ของนักเตะครับแต่ละคนครับวันนี้เนี่ยอาจจะสามารถพาบาร์เซโลนาชนะได้นะครับและจริงๆเนี่ยราคาเนี่ยอาจจะอยากให้ควบสูงขึ้นไปด้วยนะครับเพราะว่าราโยบาเยกาโน่เนี่ยอย่างที่เห็นครับว่ามันทำสกอร์ในบ้านได้เยอะมากๆครับสำหรับราโยครับเพราะฉะนั้นครับผมว่าเกมในบ้านเนี่ยของราโยเนี่ยน่าจะเอาเรื่องอยู่ครับ แต่จริงๆเนี่ยโหเกมเยือนถ้าเกิดนับถึงเกมในบ้านกับเกมเยือนนะครับเกมไปเยือนเนี่ยราโยเนี่ยค่อนข้างหนักกว่านะครับ การเจอกับเรอัลเบติสครับการเจอกับเรอัลโซไซดัดครับเจอกับเซบีย่าอย่างนี้ครับ อันนี้คือของจริงครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านเนี่ยผมก็คิดว่าการเจอกับ ทีมใหญ่เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นนัดแรกครับกับการเล่นในบ้านครับและเจอทีมใหญ่ครับผมคิดว่าบาร์เซโลนาครับน่าจะยังเฉือนได้นะครับถึงแม้ว่าฟอร์มในบ้านของราโยจะดีขนาดนี้ครับแล้วก็จริงๆราคาอาจจะต่อแปลกด้วยถ้าเทียบกับกันแล้วนะครับผมอยากให้ต่อที่บาร์เซโลนาดีกว่าครับสูงเนี่ยจริงๆก็อยากเล่นนะแต่ผมอยากให้ไปต่อดีกว่าครับโอเค เซบีย่าไม่ยุ่งนะครับเพราะเซบีย่านอกบ้านกากมากครับโคตรกากเลยเซบีย่านอกบ้าน ไอตัวหนึ่งครับที่ผมสงสัยนะครับคือเรอัลมาดริดครับ เรอัลมาดริดกับโอซาซูน่าครับจริงๆโอซาซูน่าไม่ใช่ทีมที่ จะโดน เรอัลมาดริดมันต่อขนาดนี้นะครับถ้าเกิดให้พูดตามตรงเลย เดี๋ยวผมขอดูสถิติการเจอกันก่อนนะครับ 1.5 ครับ 1.5 3 ลูก 2.75 ครับ 2.75 ครับโอ้มันต่อแพงทุกนัดเนาะ โอเคงั้นพอจะเข้าใจนะครับว่ามันต่อเป็นพิธีกรรมของมันเนี่ย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรครับแต่ว่ามันต่ออย่างนี้ทุกครั้งครับกับการเจอโอซาซูน่าครับ และจริงๆเนี่ยโอซาซูน่านะครับการเจอนอกบ้านเนี่ยจริงๆพวกเขานะครับยังแทบไม่เคยที่จะ โดนใครต่อแรงขนาดนี้มาก่อนเลยครับ ไอ้นี่มันต่อมาแรงมากๆครับมันต่อเหมือนมีกลิ่นครับว่ามีอะไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมดูสูงต่ำก่อน สูงต่ำ3ลูกครับ โอเค คู่นี้ครับจริงๆเนี่ยส่วนตัวนะครับผมมองว่าโอซาซูน่าเนี่ย เกมนอกบ้านครับไม่ได้แย่เลยไม่ได้แย่เลยถึงแม้ว่าจะเจอทีมใหญ่ก็ตามนะครับส่วนเรอัลมาดริดครับเกมในบ้านครับถ้าเกิดนับตามตรงนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยน่าจะต่อแพงเกือบทุกนัดอยู่แล้วเนาะ ต่อ 1.25 ครับต่อ 1.5 ครับต่อ 1.75 ครับต่อแพงจริงว่ะต่อแพงทุกนัดเลยแพงแบบแพงจัดเลยแต่ว่าวันนี้ครับคือ ถ้าเกิดมันต่อ 1.25 ผมยังพอเข้าใจได้นะครับอันนี้คือมันต่อ 1.5 เลยครับมันต่อ 1.5 มันต่อ 1.75 เลยต่อแพงจริง ต่อแพงเกิน โอเคเพราะฉะนั้นครับคู่นี้จริงๆผมคิดว่าเกมในบ้านของมาดริดเนี่ยมันน่าจะมีความมั่นใจของมันอยู่พอสมควรครับแล้วก็เกมในบ้านเนี่ยจริงๆมาดริดเนี่ยสามารถยิงได้แทบทุกเกมด้วยครับแต่ว่าผมจะให้ดูโอซาซูน่าครับถ้าเกิดนับเป็นเกมนอกบ้านนะครับโอซาซูน่าสามารถยิงได้ทุกเกมเหมือนกันครับ โอซาซูน่าไม่ใช่ทีมที่มาเล่นยันเอาเสมอครับแต่ว่าเป็นเล่นที่ทีมสู้ครับสู้แบบสู้จริงๆครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับเรอัลมาดริดครับผมอยากให้ไปที่สูง3ลูกนะครับอ่ะราคาเปิดมาเนาะสูง3ลูกครับ ก็อยากให้ไปที่สูงครับ แล้วก็คู่นี้อาจจะไปไวหน่อยครับถ้าเกิดเมื่อวานเนี่ยจะใครดูอยู่นะครับจะเห็นเลยว่าบอลจาก บุนเดสลีกาครับเจอกับบอลจากลีกล่างทีไรเนี่ยเละเทะทุกทีมครับเล่นเอาซะยับเลยครับ หนึ่งตัวครับที่ผมค่อนข้างที่จะสนใจนะครับก็คือเลเวอร์คูเซ่นครับ เลเวอร์คูเซ่นครับถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยตัวอาจจะลงไม่เต็มครับแต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย ผมว่าเล่นได้ค่อนข้างดูดีครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เนี่ยการเจอกับคาสลูเนี่ยอยู่ D2 เลยนะครับ D2 นี่มันอะไรวะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง D2 น่าจะเป็นลีกข้างล่างนี้เองนะ อ๋อใช่ก็คือเจอกับพวกจอห์นเลเกนเบิร์กครับ จริงๆ D2 ก็อยู่ห่างกันไม่ไกลนะครับแต่การเจอกับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นงานที่หินไปหน่อยครับจากทีมจากลีก2นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจริงๆผมแทบไม่ต้องดูเลยครับเพราะว่าจริงๆอ่ะ ผมมาดูเกมในบ้านของเลเวอร์คูเซ่นบ่อยครับแล้วก็สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือเกมในบ้านของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยแม่ง เอาเรื่องแบบจัดๆเลยครับเอาเรื่องแบบจัดๆเลยเพราะฉะนั้นครับผมอยากให้ไปที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับตอน 1.75 นะครับถึงแม้ว่ายูเนียนเบอร์ลินเนี่ยอาจจะเป็นทีม1เจอกับลีก3นะครับแต่คู่นี้ผมไม่ขอยุ่งครับเพราะยูเนียนเบอร์ลินเกมนอกบ้านไม่ค่อยดีครับ โอเคครับวันนี้เนี่ยก็ พอแค่นี้ดีไหมอ่ะ ก็เยอะแล้วเนาะ กลาสโกเรนเจอร์ครับกับอเบอร์ดีน เซลติกกับฮิวเบอร์เนียนนะครับ โอ้จริงๆวันนี้บอลเยอะมากเลยนะบอลเยอะแบบเยอะเลือกสรรตามสบายเลย วิกตอเรียกิมเมไลท์กับเบนเฟก้าว่ะ โอเคผมขอแวะคู่นี้หน่อยละกันนะ เอาจริงครับอย่างคือปีนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าวิกตอเรียกิมเมไลท์เนี่ยเปิดตัวมาดีมากๆเลยครับแล้วก็เล่นผลงานเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยครับและจริงเนี่ยตัวก็ค่อนข้างดีด้วยครับ แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปครับคือการเจอกับเบนเฟก้าครับจริงๆเบนเฟก้าเนี่ย ในลีกเนี่ยแน่นอนครับว่าแม่งโคตรเก่งครับ มันเก่งแบบเก่งจริงครับสำหรับเบนเฟก้าครับส่วนตัวครับผมมองว่าประสบการณ์ของนักเตะครับกับทีมที่เพิ่งขึ้นมาใหม่อย่างวิตอเรียกิมาไลนะครับกับการเจอกับเบนเฟก้านะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ย ส่วนตัวนะครับคู่นี้เนี่ย <coughs> พวกทีมหน้าใหม่ที่ขึ้นมาครับผมก็อยากให้เหมือนกันครับเพราะว่า ไอ้พวกที่เก่าครับเพิ่งขึ้นมาใหม่ครับพวกนี้ครับมันจะชอบโดนแบบรุ่นโกรุ่นเก่าครับอย่างพวกเบนเฟก้าเนี่ยตบประจำอยู่แล้วผมขอดูก่อน อ๋อบอลถ้วย no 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 บอลถ้วยขอไม่ยุ่งครับโอเคงั้นเอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะ มันบอลถ้วยครับเกือบไปแล้วครับเดี๋ยวก่อน โอเคครับ เรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าเราจะให้อะไรกันบ้างครับวันนี้ที่น่าสนใจครับ โอเคครับคู่แรกโหแมนซิตี้ครับคู่นี้ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ต่อหนึ่งครับ ลิเวอร์พูลครับ คู่นี้ยังไงก็ปฏิเสธไม่ได้ครับ แต่ต้องไปที่ต่อ 1.5 นะครับคู่นี้ ไม่เอาครับ ยูเว่ครับต่อหนึ่งครับ โอเค อินเตอร์มิลานโรม่าครับ ต่อ 0.75 ครับ จริงอูดิเนเซ่ก็อยากให้นะครับ อินเตอร์มิลานกับเอมโปลี บาร์เซโลนาครับ ต่อ 0.75 ครับ 0.75 0.5 นะครับเลือกเอาเลยครับเรามาคู่นี้ครับ สูงมาดริดครับ 3 ครับ แล้วก็เลเวอร์นะครับ ต่อ 1.75 ครับ โอเคครับผมก็ ขอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ7ตัวครับตามแบบของเราครับ7ตัวอีกแล้ว พอเลือกมา7ตัวตลอดเลยปะ โอเคครับก็ตามนี้ครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจทีเด็ด99ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ดูแล้วก็ชื่นชอบนะครับสไตล์การพูดการวิเคราะห์ของผมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ได้นะครับแล้วก็ใครครับที่ มีปัญหาข้องใจครับกับการพูดหรือว่าอะไรที่ผมทำออกไปแล้วไม่ดีนะครับก็สามารถพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์ได้นะครับมีอะไรให้ผมต้องปรับปรุงนะครับผมอยากเป็นอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้ครับแล้วก็ทำให้ทุกคนชอบครับ ก็สามารถแนะแนวกันมาได้เลยครับหรือว่ามีใครมีข้อสงสัยครับอยากถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลครับก็สามารถพิมพ์กันมาได้เลยนะครับสำหรับใต้คอมเมนต์นะครับโอเคครับผมวันนี้ครับผมแอดมินลุงเบิร์กครับและทีเด็ด99นะครับก็อาจต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับกับกลุ่มนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักมาที่เพจได้ครับ เอาครับผมแอดมินลุงเบิร์กครับและทีเด็ด ขอไฟครับหูฟังดับครับ ผมแอดมินลุงเบิร์กครับแล้วก็ทีเด็ด99ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับขอให้วันนี้ร่ำรวยกันนะครับในค่ำคืนวันอะไรวะวันอังคารหรือเปล่า โอเค วันพุธครับโอเคครับ ไปก่อนครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ